อ้าว จะชักดาบกันซะแล้วคู่สุดท้าย ดูที่มีปัญหากันแล้วนะครับ ชักดาบชักดาบกันแล้วดูคู่นี้โอ้ยจะต่อยกันแล้วหลังคู่เอกนะอ่าจะหนีแล้ว เออเอ้ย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 หนีแล้วเอากันแล้วเอากันแล้วมวยหลังคู่สุดท้ายนะนี่มีคู่เพิ่มเติม <laughs> จะเอากันแล้วอ่ะ อะไรอ่ะ เคลียร์ก่อนเอาเอาเอา เอายังไงครับยังไงครับเนี่ย เออ เล่นไม่จ่ายนะจะหนีอย่างเดียวเลยโอ้โห มวยพลิกนะ <laughs> มวยพลิกคู่สุดท้าย วุ่นวายเลยทีนี้พวกจะหนีแล้วเนี่ย ไม่จ่ายตังค์วะเนี่ย <laughs> เอาละเอาละ จบไหมจบไหมโอ้ไม่ยอมจ่ายนะ จับเสือเหรอ <laughs> เอ้ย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  เออ จะมีมวยนะจะมีมวยมวยคู่พิเศษ เจ้าหน้าที่มาห้ามเลยนะเจ้าหน้าที่เคลียร์นะครับเคลียร์หน่อยครับ โอ้โห เล่นมวยไม่จ่ายอ่ะ เออ